มาถึงเรื่องราวในวันนี้ดีกว่า
ครับ
วันนี้เรามีกองทัพนักแสดง
กองทัพเลยเหรอ
ใช่ TASTE เด็กเจนแซ่บนี่จะบอกเลยว่าคอนเทนต์เนี้ยเป็นคอนเทนต์คุณภาพจาก oneD Original เนาะ
ครับ
ซึ่งคืนนี้จะ on air นะคะ เป็น EP แรก และจะบอกเลยว่ากระแสดีมากๆเธอดูแล้วเป็นไง
ดีมากนะ
เธออยากเป็นบูมสหรัฐไหมตอนนี้ทุกคนนะคิดว่าบูมเธอใช้แต้มบุญอะไรของเธอ เนาะน่าจะเอามาใช้กับเรื่องนี้ทั้งหมด เป็นเรื่องราวที่แบบว่าบ่งบอกสะท้อนสังคมใน gen ใหม่เนาะอย่างที่บอกว่าในสมัยเราก็จะเป็นเรื่องเสียดาย
ครับ
ในสมัยต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอะไร
ฮอร์โมน
ฮอร์โมน เด็ก gen เนี้ยเขาคิดอ่านกันยังไงเขาต้องการอะไรแล้วยอมแลกทุกอย่างแม้กระทั่งตัวตนของตัวเองเลยยังไงขนาดนั้นเลยเหรอพอไหมว้ายว้ายบูม แก
เฮ้ยนั่งก่อนแม่นั่งก่อน
นั่นแหละเขายอมแลกทุกอย่างเลยเหรอ บางที อย่างเราเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่เข้าใจ
อืม
เขาก็ได้ว่าเฮ้ยเด็กสมัยนี้คิดอ่านยังไงวะ
เออ เออเออใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เราจะได้อยู่ support ลูกของเราได้เราจะได้เข้าใจเด็ก
ครับ
gen นี้มากขึ้นนะคะเปิดโลกไปกับเขาค่ะขอต้อนรับชาเลตบูมและนิน่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 
Hi everybody
เฮ้ยนี่ทักทายแบบเด็กเจนใหม่เห
ครับ เอ
เฮ้ย
รอ
เออ้
ย
ใช่ดิ
เธอย้ายไปอยู่เจนเดียวกับน้องๆแล้วเหรอ
everybody
Gen Z
เออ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 
เด็ก Gen Z นะ
กับเรื่องนี้มีการเปิดตัวซีรีส์ดูพร้อมกัน
ค่ะ
EP แรกไปแล้ววันนั้นบูมไม่ได้ไปเนาะ
เอาหัวได้ไปครับ
ติดอะไรจ๊ะ
ผมไปเป็นแหลมสิงห์ใน 2499 The Musical ครับ
แต่เห็นว่า video call เข้าไป
ใช่ใช่ใช่ครับขอทักทายสักนิดนึงฮะ
แล้วได้พูดประโยคเด็ดด้วยว่าตอนนี้ก็คือโดนพี่ๆในวงการนี่คือตัดขาด
เรียบร้อยคือถ้าอย่างพี่ชายผมเนี่ยคือผมก็ทำเพลงอะไรกับเขาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งพอเขารู้ถึงเหตุการณ์เนี้ย เขา
ฉากเมื่อกี้เนาะ
แต่เขาก็ไม่ให้ผมมาทำเพลงอีกเลยฮะ
เดี๋ยวพี่ชายนี่คือใคร
<laughs> อ๋อไม่พี่ผม
มหาลัย
ที่มหาลัยครับใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่เป็นรุ่นพี่
ซึ่งเขาก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เชื่อว่าแต่แม่เชื่อว่าถ้าคืนนี้
ฮะ
EP แรกออกไปนะ
ครับ
น่าจะทั้งประเทศ
มาผมทำใจไว้แล้วครับ
มันยังไงอ่ะบูม
เนี่ย
เนี่ยแล้วเธอไปใช้แต้มบุญไหนที่
มันขนาดไหนขนาดไหน
ไม่แต่
อยู่ดีเธอจะไปขอจูบมาเบลได้ยังไง
เอาจริงๆ
ฮะเธอบอกฉันมาสิ
เออ
ไอ้
ไม่
อีบูม
เอ้ย
โอ๊ยทีมงานไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดครับไปต่อครับทีมงาน ทีมงานอย่าค้างอย่าขยี้ครับทีมงาน
แก
อย่างงี้ไม่คือถ้าเอาจริงมันไม่ได้ขนาดนั้น
มาเบลของ
เอ้ย
มันไม่ได้
ฉัน
เดี๋ยวผู้ชายทั้งประเทศเขาจะมาทวงคืนเขาจะถล่มบูมนะ
ขนาดนั้น
เธอนั่นแหละ
อ๋อหมาย
แม่
เธอ
ถึง
นี่
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ฉันเนี่ยนะ react นะ
นั่งกำหมัดตั้งแต่ต้นแล้วจะบอก
ฉัน react แทนเพื่อนฉัน
อ๋อ
เออ
พี่คือหนึ่งในคนที่จะมาทวง
หนึ่งในทั้งประเทศ
ใช่ หนึ่งในทั้งประเทศนั้นแหละ
โอ้ตายแล้วไม่ฉากไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะแบบว่า เหมือนเด็กเขาหยอกกัน ใช่
หยอก
เขาหยอกกันไม่มีอะไรในจริงไม่มีอะไร
ดูลนๆนะดู
เดี๋ยวนะ
ในจริงไม่มีอะไร
อันเนี้ย
ลนๆ
คือแม่ต้องเริ่มเข้าใจใช่ป่ะว่าถ้าประมาณเนี้ยเด็กรุ่นนี้ก็จะแบบเฮ้ยหยอกกันแม่
อันนี้หยอกอันนี้หยอกกัน
หยอกกันหยอกกันไม่มีอะไร
อ๋ออุ้ย
แม้ว่าฉันจะดมยาดมแล้วนะ หยอกกันเหรอลูก อ๋อโอเคอะไรเงี้ยอยากจะ
ขออภัยครับ
เออ
บอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศก่อนที่จะดู EP แรกไหมฮะเกี่ยวกับฉากนี้
คือ มันไม่มีอะไรครับคือข้างในจิตใจผมเนี่ยบริสุทธิ์มาก ผมเนี่ยไม่มีแน่นอนว่าแบบผมจะทำให้มันพลาดเพื่อได้หลาย ๆ เทคไม่มี ผมตั้งใจมากๆเพื่อให้
เดี๋ยว ยังไม่มีใครว่าอะไรบูม
ได้ยิน
อ๋อไม่
เลย
คำถามตรงนั้นเลย
รู้ว่าสิ่งที่พูดคือสิ่งที่คิด
ไม่ใช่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 
แสดงว่าหลายเทค
ไม่ไวมากครับคือผมเนี่ย ผมกับพี่มาเบลเหมือนเราก็ซ้อมมันก่อนแล้วก่อนที่มันจะ
ซ้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันอาจจะไม่ต้องซ้อมจริงขนาดนั้นหมายถึงว่า
ทวนบท
เราก็ลองทวนบทดูก่อนเพื่
อ่า
อให้ตอนถ่ายจริงเนี่ยมัน
เทคเดียวไปเลย
ผ่านไปได้เร็วที่สุดใช่เพราะผมเนี่ยเกรงใจพี่เขาใช่ครับ
อ่า
อ๋อแต่เราก็ทำไปประมาณ10เทค
ไม่ถึงฮะ
ล็อกตัวนี่ไปดีกว่า
อย่าไปโกรธน้อง
ไม่
จะลุกแล้ว
เขานะเราต้องเข้าใจมันเป็นการแสดงนะ
ซีรีส์ซีรีส์
จ้าจ้า
โอเคนะโอเคนะ
เออ
มาถึงชาเลตบ้าง
ค่ะ
ชาเลตเอก สนิทกันเหรอ
ไม่ค่ะไม่
ครับ เอ้าเฮ้ยผมตอบครับไปคุณบอกไม่
เอ๊ะ
เป็นเพื่อนในวงการบันเทิง
เฉยๆ
เฉยๆเรียนด้วยกันบ้าง
ไม่ได้เรียนด้วยกันเหรอ
ไม่ได้คณะเดียวกันเหรอ
เต้น
คณะเดียวกันค่ะคนละเอก
อ๋อ
แล้วทำไมดูไม่ชอบกันนะทำไมเขาไม่ชอบบูมอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ปัญหาเขานะครับ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อ๋อหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกเล่นสนิทกันค่ะสนิท
เออ
เพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ดีนะคะ
ดีนะ
ดีไหมครับ
ก็เป็น
เวลาใครเล่าอะไรให้ฟังนี่เขายังไง
เขาไม่ค่อยคือเขาเนี่ยมักจะอยู่ตรงกลางวงที่หนูอยากจะรู้เรื่องนั้นสมมติเขามักจะอยู่ในวงที่หนูแบบไอ้บูมนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราต้องรู้เรื่องแน่ๆเดี๋ยวเราต้องได้
ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน
แล้วเขารู้เรื่องอะไรกันมันก็เดินมาใช่ปะเขาว่าไงบ้างเขาพูดอะไรบ้าง บูมจำไม่ได้อะ
อืม
5 นาทีนะเพิ่งเดินมาเนี่ยนะไม่ถึง5 นาทีนะ
ใช่ค่ะใช่หรือว่านั่งเนี่ยนั่งเมาส์กันเนี่ยโอ้โหเป็นอย่างนู้นอย่างนี้บูมก็นั่งอยู่บูมนั่งแล้วฉันก็ตามไม่ทันเมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ
ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อฮะฮะไม่ได้ฟังอะ
ไม่
อ๋อ
อย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
ก็จบแล้วแหละที่บูมต้องไปอยู่ในกลุ่มนั้นเพราะว่าเขาจะไม่แพร่งพรายความลับไง
อ๋
นี่ไง
เพราะเขาจำไม่ได้
อ
ถือว่าเป็นข้อดี
ไง
เขาขี้ลืมมากค่ะ
ไอ้นนท์ก็นิด
บูมไม่ใส่ใจเหรอลูกเหรอเวลาที่เขา
ไม่ใส่ใจเป็นคนไม่ค่อย
ใส่ใจครับใส่ใจ
คนไทยเราต้องเป็นคนใส่ใจนะ
ใส่ใจ
ผมเป็นคนใส่ใจครับ
ลูก
เป็นคนใส่ใจเลยเหรอ
ไม่แต่ว่า ผมเนี่ยจะเป็นคนประเภทที่แบบเหมือนพอเวลาที่ใครเขาคุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยบางทีแบบถ้าเขาอาจจะไม่อยากให้เรารู้ก็ได้ผมก็จะทำเป็นแบบทำอย่างอื่นไปนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างนี้
ทำไมชาเลตยังไง
มันนั่งอยู่ด้วยกันถ้าเขาไม่อยากให้รู้เขาก็ไม่เล่าแล้วไม่ล่ะก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เขาก็ไล่แกไปกินโรงอาหารแล้วป่ะ
อ๋อเหรอ
เนี่ยมีเพื่อนแต่แบบนี่ยังใช้เพื่อนไม่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ไม่เลยสืบราชการลับมาให้
ไม่
เอางี้เอา
เลย
เลย
ผมก็ต้องเรียนรู้จากชาเลตแบบว่าวิธีการใส่ใจ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ในแบบทุกๆเรื่องเนี่ยผมต้องเรียนรู้จากชาเลต
เอ๊ะ
ยังไงยังไง
แปลก
ด่าหนูปะ
ไม่ด่าไม่ด่า
ใช่
มันเป็นข้อดีมันเป็นข้อดี
ชาเลตลูกสู้ไป
มันกำลังบอกว่าหนู
ใช่
ไม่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 
ใช่ลูก
ไม่ไม่ไม่จริงครับ
อาชาเลเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงลูก
ชาจะเป็นคนที่
พูดดีๆบูม
ไม่ดีครับ
เรายังต้องเจอกันที่คณะอีกนะ
ใช่ฮะก็เป็นคนที่ คอยให้คำ
<laughs> เอ๊ะตะกุตะกักอ่ะ
ไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะไม่มีข้อดีอะไรเหรอ
ไม่ พี่ ให้คำปรึกษาเรื่องเรียนเรื่องนู่นนั่นครับนี่เขาถือว่าเป็น
อ๋อ
อีกหนึ่งเรือจ้างนะ
โอ้โ
นี่
เหรอ
ห
คอยติวเพื่อน
ใช่ครับติว
เหรอ
มันไม่ทำงาน
ครับ ผมทำงานไม่แต่ส่วนมากเขาอาจจะเป็นหัวแถวในการทำงานกลุ่มใช่
เป็นหัวแถว ยูนิคอร์นตัวแรก
อยู่หัวแถว
ใช่ใช่ใช่
ยูนิคอร์น
ไม่ค่ะส่วนมากได้ทำงานคู่ทำงานกลุ่มเดียวกัน
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าอะไรที่เราจะต้องจี้เขาหน่อยว่าแบบเฮ้ยส่งอันนี้ยังทำอันนี้ยังอะไรอย่างงี้ใช่เพราะว่าเราเป็นคนมีความรับผิด
ทำส่งแน่นอน
รับผิดชอบ
ชอ บ ค่ะ
เห็นอย่างนี้ไม่เคยแกล้งใครเลยนะบูมอะแต่บูมแกล้งนินน่าเหรอ
ครับ
เห็นเพราะเขาเป็นเด็กใหม่เหรอ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ครับ
เขาเพิ่งเข้ามากับช่อง
เคยแกล้งนินน่าเหรอ
ใช่เหรอ
วันน่ะหนูไปแกล้งเขาเหรอลูกเหรอ
ใช่ผมไม่แกล้งผมไม่แกล้ง
หรอ
นิน
เขาเนี่ยเป็น ลุคเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะกับลุคจันทร์มากๆด้วยความ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคุณหนูฮะ
อ่ะฮะ
แบบลุคเขาแบบดูแกรมมาก
ฉันพูดเรื่องที่เธอไปแกล้งเขา
เออ
อ๋อโอเคครับคือ
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่
ผมอาจจะ
ตุกกักอีกแล้ว
งั้นถามนินน่าก่อนว่าเขา
ฮะ
นิน่า
แกล้งจริงไหม
แกล้งอะไรบ้างอะ
จริง คือสมมติหน้าพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพูดกับพี่นุ้ยอยู่บูมก็จะแบบ อะไรนะอะไรนะ มาขัดคำพูดหนู
ไม่ ไม่คือ
อ๋อมาแทรกมาแทรก
ใช
ผมมาเค่ยแซวเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ ลุคเขาอะครับแบบของเยอะมาก เขาเป็นคนที่เวลาเขาจะไปไหนสักที่เนี่ยของเขาจะเยอะที่สุดฮะ
แล้วทำไมเราไม่ช่วยถืออะ
ใช่ เออใช่
ผมก็ช่วย
บูมไม่เคยช่วย
ผมก็
เคยไหมเคยไหม
ไม่เคย
อ้าว
ก็ถูกก็จริง
ช่วย ไม่คือแบบ
แทนที่เราจะมาแซวเขาอะ
เออ
มันจะช่วยเหลือ
เราเห็นเขาของเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราช่วยนะ
ช่วย ไม่ ด้วยความที่เห็นว่าเนี่ยคือ character เขาเราก็อยากให้เขาคง character นั้นไว้ในการถือของไปเรื่อยๆไม่เพราะว่า
แล้วดูดิแขนเขาก็เล็กนิดเดียว
เออ
ไม่แบบ look เขาดูแบบชอบช้อปปิ้งอะแล้วแบบถุงเสื้อผ้าถุงอะไรเขาแบบเยอะมากเวลาจะออกไปไหนมาไหนทีซึ่งผมว่าจะแซวเขาฮะ
เออ อือฮะ อ๋
อืม
ใช่แล้วเขาก็เคยขับรถ
อ
ถอยรถนะครับ
อ่ะฮะ
เกือบชนเพื่อนร่วมที่เล่นซีรีส์ด้วยกันนะครับ
ไม่ใช่ไอไม่ได้ขับเพื่อนอะขับชนหนู
อ๋อเออใช่
อ๋อ
โอ๊ย
เอ้า
จำไม่ได้
บูมนอนกี่โมง
เขาเป็นผู้เสียหาย
เขาเป็นผู้เสีย
คนโดนจะ
บูม
เขาเป็นผู้เสีย
ชน
ดูนอนน้อยนะ
หายครับ ใช่ครับ
ทำไมพูดอย่าง
เชื่อชาเลต
โทษ
นั้น
แล้วแหละที่ว่า
ไม่รู้เรื่อง
มันไม่ฟังเรื่องอะไรเลย
ไม่ฟังเรื่องอะไร
ฟัง
ขนาดอยู่ในเหตุการณ์มันยังจำมาผิดเลย
เลย
ไม่ได้แกล้งลืมหรอก
บูมนั่งอยู่ในรถด้วยนะคะ
ไม่
ฮะ
วันนั้น
นั่งอยู่ในรถ
บูมนั่งอยู่ในรถด้วย
เฮ้ยแล้วจะชนนีน่าเหรอ
ใช่ ไม่คือคนที่เป็นคนขับรถอ่ะ
ใช่
โอเบโอเบ
คือโอเบครับซึ่งเล่นเป็น
โอเบ
เล่นเป็นโตเกียว
อ๋อ
โตเกียวใช่แล้วทีเนี้ยเหมือนโอเบเนี่ยขับมาส่งนินน่า ข้างล่างตึกเพื่อ
อันนี้ในฉากหรืออะไร
ไม่ในชีวิต
ไม่
อ๋อ
จริงครับ
นี่จริง
โอเค
แล้วเนี้ย พอนิน่าออกจากรถปุ๊บเหมือนเราก็ลากันแบบเอ้ย
เออเออ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันเจอกันเจอกันกลับดีๆเว้ยกลับดีๆดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแล้วระหว่างนั้นน่ะนินน่าก็เดินอ้อมหลังรถของ
เออ เออเออ เออ
อ่า
โอเบมาแล้วแทนที่โอเบจะขับตรงไปข้างหน้า
เออเออ ขับไปข้างหน้าใช่
โอเบใส่เกียร์ถอยหลัง <laughs> ถอยกลับมาแล้วชนนิน่า
ชนเลยเหรอ
มันเหมือนมันแค่
โดนไหม
เหลือ
เกือบ
มันกึ่งนิดนึง
แค่นี้
แตะ
อีกนิด
เหลือนิด
มันแบบ
นึง
เดียวค่ะ
เกือบ
ใช่
ใช
เกือบ
ใช่ใช่ครับ
่
เราก็เลยเลือกที่จะรวมกลุ่มกันไปถามโอเบว่ามีอะไรในใจเปล่า อ๋อเปล่าเข้าเกียร์ผิด
ใช่ใช่เขาเก็บ
เออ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 
เฉยๆเออแต่ดูแล้วแบบว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบเบื้องหลังอะเนอะดูเขาแบบรักกันมากๆอะเนอะเป็นแบบเป็น
อืม
เจ้า
เพื่อนกันจริงๆ หน้าชาเลตตาชาเลตคือ
รักมากรักมากรักมาก
หรอ หรอเออแต่ว่า
รักกันครับรักกัน
รักกันเนาะแต่อย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่จะทำให้เราเข้าใจในวัยรุ่น
ครับผม
Gen Z มากๆเลยอย่างเงี้ยก็ทั้ง3คนก็อยู่ในรุ่นนี้เจนนี้อย่างเงี้ยเคยมีประสบการณ์จริงไหมไม่ใช่เอาตัวละครนะเกี่ยวกับครอบครัวของเราเออนีน่ามีไหมคะ
มีค่ะมีน่า
อืม
อืม
จะมีนะเพราะว่าคือบ้านหน้าเป็นบ้านที่แบบเหมือนหน้าเป็นหลานสาวคนเดียวของทั้งสองฝั่ง
โอ
อืม
ป๊ามาก็ค่อนข้างที่จะห่วงนิดนึงค่ะ
้ ค่ะ
แล้วแต่คือเราก็วัยรุ่นเนาะเราก็แบบอยากจะเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไร
ไปแฮงเอา
ไปแบบเออไปแบบปาร์ตี้อะไรกับเพื่อน
นี่
เออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าป๊าก็จะบอกว่าแบบ คือเพื่อนหน้าเหมือนเวลาไปเที่ยวอ่ะก็คือจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ค่ะ
เหมือนแบบว่าไม่ต้องรายงานไม่ต้องอะไรเลยอะค่ะ
โอ
เหมือน้จะกลับเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าป๊าก็บอกว่าแบบไปได้แต่แค่บอกว่าจะกลับกี่โมง
อืม ค่ะแล้วต้อง
อืม
แล้ว
กลับตามนั้นไหมล่ะป๋า
ใช่ก็ให้กลับตามนั้น แต่ว่าหน้าก็จะเป็น
ก็บางทีมัน
feel แบบว่าแบบตอนนั้นนะก็แบบ
เออมันเลยอ่ะ
กำลังสนุกเออ
ทำไมอ่ะแบบเราไม่รู้หรอกว่าแบบบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราติดลมอ่ะทำไมเราต้องบอกด้วยเพื่อนเราก็ไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ย
เออในวัยเราเราคิดว่ายังไงอ่ะ อืม เออเพื่อนเราไม่เห็นต้องบอกเลยป๋า
ใช่แต่ป๊าก็บอกว่าแบบเฮ้ยคนละครึ่งทางได้ไหมแบบป๊าไม่รู้ว่าแบบกลับปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะก็แบบไม่ได้ปลอดภัยมาก
อืม อ่า เออเราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันคือ
เออ ก็คุยกันเหมือนพอป๊าอธิบายด้วยเหตุผลก็เข้าใจค่ะ
เออเหตุผลไหนที่เราแบบอ่ะเออเข้าใจละ
อืม
เขาแค่เหมือนบอกว่าแบบเออเหมือน ป๊าไม่ได้ห้ามไม่ให้เที่ยว
เออใช่
อืมอืม
แบบป๊าเหมือนเขาเหมือน agree กับเราก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
ว่าแบบเออป๊าไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าขอแค่บอกว่าจะกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าจะ late กว่านั้นก็แค่บอก
อืม
อ๋
คือไม่ได้ห้าม
อืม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 
อ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถามต่ออ้าวเพื่อนไม่เห็นต้องบอกเลยอะป๋า
วันนั้นถาม
เห็นไหม
อ่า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 
ฉันเจนซี
วันนั้นถามเออ
ปาว่าไงปาว่าไงจ๊ะ
ป๊าก็บอกว่าเหมือนแบบทุกบ้านเหมือนแบบมันไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าเหมือนแบบป๊าแค่เหมือนเป็นห่วงหน้ามากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเพื่อนเขาก็
อ๋อ
เขาที่บ้านเขาก็เลี้ยงมาเหมือนแบบคนละแบบเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่
อืม
เออ
บ้านเขาก็อาจจะแบบมีวิธีในการตามคนละแบบกับ
อ่
อ่
อืม
เรา
า
าเออเราก็เลยเข้าใจ
เออ
ใช่
อืมบูมละจ๊ะ
ครับครับ
เคยมีปัญหาเรื่องเจนเรื่องวัยกับที่บ้านไหมฮะ
อ๋อไม่ครับ
เนี่ยเมื่อตะกี้ นีน่าเล่าเรื่องอะไร
เล่าเรื่องกลับบ้านครับกลับบ้านฟัง
<laughs> อ๋อทดสอบเหรอ
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ฮะ
แล้วเรื่องเราอ่ะ
พ่อนินน่าชื่ออะไรเมื่อกี้
พ่อนิน่าชื่อ
ไม่ได้พูด
เฮ้ย
ไม่
อ๋อ
เมื่อกี้
ไม่มีครับไม่มีครับผม
อ่ะของเรามีปัญหา
มี
ถ้าของ
ไหมลูก
ปะไม่เข้าใจ
ผม ปัญหา เรื่อง พ่อแม่ใช่ไหมจริงๆผมว่า ไม่น่าเชิงนั้นเท่าไหร่ครับแต่ว่าเหมือนเขาก็แอบมีแบบช่วงแบบหวงหวงว่าแบบผมจะไปมีความรักไม่มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
แป๊บนึงนะ พ่อแม่เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของบูมแต่บูมเป็นปัญหา
บูมเป็นปัญหาของตัวเอง
<laughs> เป็นปัญหาของพ่อแม่ครับ
บูม เออจริงเรื่องซื้อไมโครโฟนไง
ใช่ฮะ อ๋อถ้าเรื่องซื้อใหม่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงบ มากกว่าฮะ
ทำไมฮะทำไมฮะมันแพง
ที่งบมันไม่เพียงพอ
คือตอนนั้นน่ะแน่นอนบูมทำเพลงมาใช่ไหม
ใช่คือผมอะยังไม่ได้เริ่มเข้าวงการครับตอนนั้นแล้วทีเนี้ยผมอะอยาก
เออ แล้วจะเอาไมค์ไปทำอะไรอ่ะ
ผมจะอัดเพลงครับผม
อ่
เออ
ใช่ฮะ
า
แล้วทีเนี้ยผมก็ไปหาข้อมูลมาว่ามันมีไมค์ตัวไหนที่มันอัดเพลงได้
เท่าไหร่เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่
ราคาได้ย่อมเยา
พูดกลมๆกลมๆ
ที่ผมซื้อตอนนั้นอะประมาณ500 ครับ
ที่คิดไว้จะซื้อที่คิดไว้จะซื้อ
ไม่ ที่ซื้อไว้ตอนนู้นเลยฮะ
ซื้อไว้แล้วเหรอ
ใช่ซื้อไป500ครับ
ซื้อไป500
และที่จะซื้ออะที่จะ
ใช่ครับ
แล้วที่จะซื้ออะ
ซื้อเท่าไหร่
อ๋อ
ที่แม่ไม่ให้ซื้ออะ
อ๋อที่อยากซื้อจริงๆมันหลักหมื่นฮะ
เออแล้วแม่ซื้อ500ให้
ใช่ ใช่ใช่ครับแต่ว่าเรา <laughs> มันคือ range มันค่อนข้างไกลกันแต่ว่า
เออแต่ก็จริงอ่ะจากหลักหมื่นอ่ะ
เรน
ไป 500
เราก็อาจจะคิดว่านึกว่าหลักพัน
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันไปหลักร้อยเลยอะดิ
ไม่ใช่มันกลายเป็นหลักร้อยแต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นครับซึ่งหูฟังที่ผมใช้มันก็แบบ149เราต้องเปลี่ยนทุกๆเดือน2เดือนนะเพราะว่ามันจะพัง
อ่า อ๋อเรื่องคุณภาพ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็ลองผิดลองถูกกันไปก่อนครับจนเริ่มเข้าวงการก็ค่อยขยับอัปเกรดขึ้นมาเรื่อย
ไม่แล้วตอนนั้นที่ไม่เข้าใจว่าคุณแม่ว่าเฮ้ยอยากได้หลักหมื่นแต่คุณแม่ซื้อหลักร้อยอ่ะ
ๆครับ
มันก็ไม่เข้าใจดิถูกป่ะว่าหูแม่
คุยกันไหมอ่ะเออคุยกัน
อ๋อคุย
ตอนนั้น
ยังไง
ฮะ
โกรธป่ะ
ไม่ผมไม่โกรธอยู่แล้วเพราะว่า
จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริงเพราะว่าเพราะต่อให้ผมเพราะต่อ
เคลี้ยงของเปล่าเคลี้ยงของไหม
ไม่คุย <laughs> เพราะต่อให้ผมโกรธผมก็ไม่ได้อยู่ดีฮะ
เออ
งงไหมฮะ
จริงจริง
ก็ถูก
คือต่อให้
ก็ได้ 500อยู่ดี
ใช่คือต่อให้ผมโกรธหรือเครียดหรืออะไรไปผมก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นผมเลยเลือก way ที่ผมไม่ต้องโกรธดีกว่า
เออดีอ่ะ ดีอ่ะดีอ่ะแล้
เออก็ดีเนาะ
เจนเราไงเจนเราเวลา
วจะเข้าใจยังไง
ครับ
ขอของพ่อแม่อะ
เออยังไงยังไงซิ
เราต้องแบบ
ดิ้นดิ้นไหมมีแบบไม่
ไม่ดิ้นเราต้องแบบว่าให้เขาอารมณ์ดีที่สุด
แล้วต้องมีกลไก ถูก
โอ
อ๋ออ๋อเหร้อ
ใช่
ใช่
อ๋อเหรอ
วิธีการที่นินน่าจะเอารถมาจากป๊าป๊านินน่าทำยังไง
ไม่ใช่เลย
เฮ้ยไหนไหนเล่าดิเล่าดิเล่าสิ
เดี๋ยวพ่อดูนะ
เล่าสิเล่าสิเล่าสิ
เอา
ขอโทษขอโทษ
เล่าสิเล่าสิเล่าสิ
พ่อดูอยู่แล้วถึงพ่อดูไม่ทันตอนนี้เดี๋ยวก็มีคนตัดไปให้พ่อดู
อ่ะเดี๋ยว ชาเล่าเร็วๆชาเล่าเร็วๆเหมือนกับว่า
เออ
เออ
อ่ะนินน่าเนี่ยอยากขับรถแต่
เออเออ
ป๊าไม่ให้รถสักที
เออเออ
นินน่าบอกว่า
เอารถป๊ามาขับ
ชาเลตขับรถป๊าป๊าบ่อยๆเราขับทุกวันจนให้เขารู้ว่าเราต้องใช้ทุกวัน
อ๋อ อ๋
อ๋อ
แล้วเขาเองก็ใช้รถไม่ได้เพราะใช้คันเดียวกันเขาก็
อ อ่ะ
เขาก็เลยไปซื้อใหม
อ่ะงั้นเอาไปเลยเดี๋ยวเขาซื้อใหม่
่แล้วเราก็ยึดรถเขามาเลย
แล้วต้องทำให้พ่อแม่อารมณ์ดีด้วยถูกป่ะไม่ได้
ถูก
ใช่
แบบเข้าไปขอแบบว่าเอออยากได้นี้อยากได้อยากได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช่
หรอหรอ
นี่เลยไม่ได้ใหม่เนี่ย
อ้าว อ๋อเหรอ
อย่าไปขอตรงๆบูมต้องเรียนรู้จากนินน่า
อย่าไปของตรงๆให้เห็นถึงความ
เออ
ไม่คือเราต้องไป
จำเป็น
ไม่อะคืออย่างนีน่าเนี่ยอยากได้รถเขาก็ต้องไปใช้รถ
ป๊าป๊า
ของพ่อไม่แต่แม่ผมไม่มีไม้นะ
แกก็ให้แม่ แกก็ให้แม่
แล้วมึงจะไปใช้ไม้แม่ก่อนยังไงถูกปะ
ก็ adapt ไงบูม adapt วิธีการ
เอ อ
อ๋อโอเคโอเค
ให้เห็นว่าจำเป็นต้องใช้ไหม
โอเคโอเค
เออ
เอออันนี้ใช้ให้แม่ดูบ่อยๆแล้วเสียงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ขอโทษนะ กองเนี้ยเบื้องหลังเขาอยู่กันไงวะ
ก็คุยกันรู้เรื่องนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
บูมถึงไม่ได้เล่นกับใครเลยไงคะ
อ๋อ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปเล่นคนเดียว
นะครับ
อ๋อ
มันก็ไม่ถึงกับเล่นคนเดียวฮะ
เออแล้วเราต้องอธิบายให้แม่เข้าใจยังไงอะชาเลต
ชาไม่มีปัญหาค่ะแม่ happy
เออแต่ชาเป็นคนไม่มีปัญหาเลยเลยเนาะ
เออ
อยากรู้อะเพราะอะไรอะ
อาจจะเป็นเพราะชาทำงานตั้งแต่เด็กมั้งคะ
อืม
นี
หมายถึง่ว่าชาไม่ได้เริ่มจากการเป็นเด็กน้อย
อ๋อ
มาตั้งแต่แรกแบบชาทำงานก็3 ขวบเพราะฉะนั้นแบบต้องอยู่ในกอง
เออเราก็อยู่ในกองเนาะ
ก็
ความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบมันมาตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาในอนาคตเท่าไหร่
อ่
อืม
ใช่ใช่
าแสดงว่าไม่มีเรื่องที่แบบว่าไม่เข้าใจเลยหรือยังไง
ก็เฉยๆก็คุยกันได้ปกตินะคะ
อ่
อืม
เพราะว่า
า
ชามีเหตุผลเยอะมากๆแบบชาเป็นคน defend ทุกอย่างด้วยเหตุผลนะคะ
โอ
นี
ก็ถ้า
้
่
รู้สึกว่าหมายถึงว่าเขาก็มีเหตุผลของเขา
เออ
แล้วมันไม่มีทางที่ใครจะชนะคือชาเป็นคนไม่เอาชนะ
เออ
แต่ชาแค่รู้สึกว่ามันคือมันมองคนละมุมอะแล้วก็พูดกันแค่คนละมุม
อืมอืมอืม เออใช่
อืม
ต่อให้เรื่องนี้ชารู้ว่าแบบ เขาไม่มีทาง get ชาหรอกแต่ชาก็อยากแสดงจุดยืนว่าชาคิดอย่างนี้นะอย่างเงี้ย
อ่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยดูเรื่องนี้ก็จะเข้าใจในเจนเนี้ยมากขึ้นขนาดเรานั่งคุยเรายังแบบ
ครับ
อ๋อเออว่ะเพราะถ้าเจนเรา ก็ต้องโวยวายอย่างแรกแล้วว่าเราอยากได้อะไร
อ๋อวุ่นวายเหรอคะ
เออ
เราโอ๊ยโวยวายอยากได้อะก็ไม่อยากได้อะอยาก
อ่
อาจจะ
ได้อย่างงี้
าเราก็พูด
ไม่ทุกคนเสมอไปนะ
อันนี้
ตรงๆอ๋อไม่ทุกคน
ไม่โดยคน
อาจจะเป็นส่วนตัวของคนคนหนึ่ง
ไม่ทุกคน
อาจจะไม่ได้เอาเหตุผลนำ
อืมเอาอารมณ์นำ
อารมณ์นำ
พี่แจ๊ค
อุ๊ยลืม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 มันต้องมีบ้างมัน
เราอยู่ด้วยกันดิ เอ อ เออ
มันมี
อารมณ์
ซึ่ง
บ้างมีบ้าง
มันมีบ้าง
นี่แหละทำไมเราถึงต้องดูซีรีส์เรื่องนี้ชาลีฝากหน่อย
ครับ
อืม
ค่ะก็ซีรีส์เรื่อง TASTE เรา represent ถึงตัวละครวัยรุ่นในยุคนี้แต่ชาว่าส่วนที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบ generation อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของบุคลิกเพราะเด็กทั้ง8คนทุกคนมี
ค่ะ
identity ที่แตกต่างกันหมดเลยมันพูดถึงสังคมสมัยนี้ความอยากเป็นอยากได้ความทะเยอทะยานของเด็กในสมัยนี้เพราะว่าแน่นอนว่าเด็กทุกคนน่าจะ
แตกต่างอืม อืม
struggle ว่าแบบต่อไปเราจะเป็นอะไรดีเราจะทำอะไรดีเราจะต้องสวยแบบคนนั้นไหมเราต้องทำแบบนี้กับคนนั้นไหมมันมีความสับสนเยอะมากในวัยนี้ค่ะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะ
อ่ะถูก อ่ะฮะ ค่ะ
represent เรื่องนี้ได้ดีเราไม่ได้แสดงจุดให้ทุกคนเห็นว่านี่นะเด็กวัยรุ่นเป็นอย่างนี้แต่เราแค่เปรยให้ฟังว่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมจริงๆ
อื
ถูกต้อง
แล้วแต่คนจะคิดว่ามันเข้ากับชีวิตเราไหมเราเจอแบบนี้จริงๆไหมแต่ว่า
ม
เออ
ถ้าโดยประสบการณ์ของพวกเราทุกคน เราเจอคนแบบนี้หมดเลยในสังคมค่ะ
แต่พี่ชอบนะตรงที่ว่าเฮ้ยมี8บุคลิกอะเพราะคนเราอะยิ่งเวลาผ่านไปโลกมันยิ่งกว้างขึ้นมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยคนมันไม่ได้มีแค่1และ2และ 3
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะมันมีหลากหลายมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเราจะอยู่บนโลกใบนี้กันได้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้นสามารถดูเรื่องนี้ได้คืนนี้คืนแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะทางช่องวัน31และอยากให้ดูเวอร์ชัน uncut เพราะเมื่อสักครู่นี้ได้ดูแล้วว่าบูมเนี่ยหน้าใกล้มาเบลแล้วแต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชัน uncut จะใกล้ขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องดูในแอป
อ่า
oneD นะคะคุณผู้ชมโอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณชาเลตบูมแล้วก็นิน่าค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับ